5 อาหารป้องกันโรคลิ่มเลือดอุดตัน หลอดเลือดสะอาดไม่มีไขมัน โรคลิ่มเลือดอุดตัน ถือเป็นโรคที่สามารถฆ่าชีวิตเราได้ หากไม่ระวังและป้องกันให้ดี โดยโรคนี้เกิดได้หลายสาเหตุเลยค่ะ ทั้งเรื่องของสารโปรตีนที่ช่วยห้ามการแข็งตัวของเลือดทำงานผิดปกติไป กรรมพันธุ์ การไม่ค่อยได้ขยับร่างกาย และการอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานๆ จากการกินยาบางชนิด จากการป่วยเป็นโรคมะเร็ง การผ่าตัดแล้วต้องนอนนิ่งๆ การสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ หรือแม้แต่การดื่มน้ำน้อยก็มีส่วนที่ทำให้เกิดการจับตัวของเลือด และเกิดเป็นลิ่มเลือดขึ้นมาได้เช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าภาวะลิ่มเลือดอุดตันจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ แต่วิธีการป้องกันกลับทำได้ไม่ยาก เพียงแค่ออกกำลังกาย ดื่มน้ำเยอะๆ และเลือกกินอาหารป้องกันโรคลิ่มเลือดอุดตันค่ะ ซึ่งอาหารที่ช่วยป้องกันโรคนี้ได้มีดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ ขิง อาหารอย่างแรกที่ช่วยป้องกันการจับตัวของเลือดไม่ให้เป็นก้อน นั่นก็คือขิงนั่นเองค่ะ เพราะในขิงมีสารที่ชื่อว่าจินเจอรอลทำหน้าที่ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือด ช่วยป้องกันมะเร็ง ทั้งมะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะอาหาร รวมถึงมะเร็งปอด นอกจากนี้ยังช่วยขับลม ลดอาการปวดกระดูกและข้อ ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนจากการเมารถเมาเรือ รวมถึงน้ำชาขิง ยังเป็นเสมือนยาชั้นดีที่ช่วยระบาย ลดอาการท้องอืด ลดแก๊สในกระเพาะค่ะ น้ำขิงเนี่ยเราดื่มอุ่นๆนี่ดีที่สุดเลยนะคะ อาจจะใส่มะนาวลงไปด้วยยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ ใส่น้ำผึ้งอะไรก็ได้นะคะ ดื่มนะคะได้ตอนเช้าหรือก่อนนอนได้ยิ่งดีนะคะ 2 ค่ะ พริกไทยดำนะคะ ในพริกไทยดำมีสารนะคะ พิเพอรีนนะคะทำหน้าที่ในการช่วยละลายลิ่มเลือด ช่วยป้องกันเลือดจับตัวเป็นก้อน และยังช่วยขัดขวางการดูดซึมของไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอล ช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนดี นอกจากนี้ยังช่วยขับลม แก้ท้องอืด แก้ไอ และป้องกันมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ 3. กระเทียม การกินกระเทียมเป็นประจำสามารถที่จะช่วยลดการเกิดโรคหัวใจได้ แต่นอกเหนือจากนั้นการกินกระเทียมยังช่วยลดการเกิดโรคหัวใจตีบที่มีสาเหตุมาจากไขมันไปเกาะกับผนังหลอดเลือดจนทำให้หลอดเลือดหนาและแคบ จนเลือดนะคะไปเลี้ยงที่หัวใจไม่เพียงพอ เพราะในกระเทียมมีสารที่ชื่อว่าอัลลิซีน ซึ่งมีคุณสมบัติในการลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ช่วยสลายลิ่มเลือด และช่วยลดภาวะเลือดแข็งตัว อันเป็นสาเหตุของโรคเลือดนะคะ เส้นเลือดอุดตันและหัวใจวายค่ะ 4. ถั่วหลากชนิด ถั่วเหลือง ถั่วเขียว และถั่วหลากสีนะคะ ถั่วดำนะคะ ถั่วแดงเนี่ยค่ะ ถั่วที่หลายๆสีได้เลยนะคะ มีโปรตีนที่ช่วยลดความเข้มข้นนะคะของคอเลสเตอรอล รวมถึงยังมีวิตามินอ ี สารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ ช่วยป้องกันการอุดตันของไขมันในเส้นเลือด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล และยังสามารถช่วยบำรุงผิวได้อีกด้วยค่ะ 5 ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศถือเป็นอาหารนะคะ มักนิยมกินเพื่อบำรุงผิวค่ะ เพราะในมะเขือเทศนั้นมีสารที่ชื่อว่าไลโคปีน ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ช่วยบำรุงผิวให้แข็งแรงและขาวผ่อง แต่คุณประโยชน์ของไลโคปีนนอกเหนือจากนั้นก็คือช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือด ช่วยลดความดันโลหิตสูง และยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ พี่เล็กนะคะทำคลิปลง YouTube นะคะทุกวันค่ะ วันละ 3 คลิป เช้า 9:30 นค่ะ บ่าย 3:15 น.นะคะ 15:15 น.ค่ะ เพิ่มรอบหัวค่ำอีกหนึ่งคลิปนะคะ ก็คือตอนเกือบ2 ทุ่มนะคะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ สามารถเอาไปแชร์ให้คนที่คุณรักได้นะคะ หรือแชร์ให้เพื่อนๆได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการที่จะทำคลิปดีๆออกมาได้ทุกวันโดยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กนะคะได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ หรือจะเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ @sp888 นะคะ โดยการสแกน QR code ด้านขวามือด้านล่างนะคะ หรือเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะนะคะ ว่าจะให้พี่เล็กทำคลิปอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตอบได้พี่เล็กจะรีบเข้าไปตอบเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ